หมู่เจ้าเป็นแฟนกันอีหลีบ่
เอาเนี่ย
ตอนไหนจะถึงคิวร้านผมเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะแป๊บหนึ่ง
อะไรเนี่ย อะไร
คือ
ครับพี่
เดี๋ยวให้คอยถามเนี่ย
ครับ
คอยคลองใจแห้ง
ครับ
แฟนเขาทั้งบ้านก็ให้คอยมาถามเด้
ครับ
อ่า
หมู่เจ้าเป็นแฟนกันอีหลีบ่
แล้วมึงจะล้มทำไมพี่
ไม่รู้
มันก็เรื่องปกติอยู่แล้วก็ถามมันอ่ะ
เออบอไงก็ติดตามบ่ฮู้ไงแม่นบ่ล่ะ
แล้วเนทกับตาลเป็นแฟนกันจริงไหม
ฮะไม่เราอยากเป็นแฟนเต้ตอนเนี้ย
เย็นนี้มึงโดนลูกปืน
กางเกงมันมีบ่
มีครับกางเกงสีขาว พี่ยังพูดใส่เสื้อสีสมกางเกงสีขาวขาเน่า
ค่อยพูดแล้วพี่ยัง
พี่ยังครับ
ผีผ้าห่ม
ฮะ
บอกได้ครับ โมเมน
ผีผ้าห่มจะได้กับผีผ้าห่ม
ผีเปื่อยครับผีเปื่อย
เปื่อยแล้วบ่
ผมถามร้านนั้นมาแล้วเขาขายผม200นี่
เออ โอ
ผม้
ย
อันนี้ร้านผู้ใดครับนี่
ไอ้น้อยน้อง
อันนี้ร้านกำนันเนตครับเนี่ย
ครับพี่ มึงยังไม่จบเหรอพี่
ไอ้เนี่ย
คือพี่ไม่เคยขายให้ใครนะหลวงปู่ลิฟมันเอาพี่เอา100พี่เอา100เดียวพอ
โอ้พี่ โถพี่
หลวงปู่ลิฟมันพี่เอา100เดียวพอ
ผมหมดแล้วตัวผมเหลืออยู่20 บาทพี่
เอาพี่20กับพี่ก็เอามา
เหมือนมึงขาดเงินนะตอนเนี้ยเท่าไหร่มึงก็เอา
เอามา
โอ้20เลยพี่
20 บาท
ไอ้ร้านนี้อะไรเนี่ย
ครับ
เอ้า
มันใช่หรือเปล่ามันมีเหรอ
จริงๆจะไปรู้เรื่องพระอะไรเอางี้พระที่ดังๆในระยองชื่อพระอะไร
พี่ครับ
อีกแล้วบ่
ดังๆในระยองหลวงปู่อะไร